คุณผู้ชมคะหนังสือลาออกของท่านกฤษฎาเนี่ยมี2ฉบับนะคะฉบับหนึ่งลง8พฤษภาคมที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่ก็คือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีอีกฉบับหนึ่งลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอันเนี้ยหนังสือ10พฤษภาคมค่ะเรื่องนี้ไปถามหัวหน้าพรรคอย่างคุณพีระพันธุ์บ้างนะคะบอกว่าทราบข่าวหรือยังในการลาออกจากการเป็นสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติของท่านกฤษฎาค่ะคุณพีระพันธุ์บอกแบบนี้เอาที่ลาออกสมาชิกก่อนนะคะบอกว่ายังไม่เห็นหนังสือและไม่ทราบตอนนี้อยู่ที่เพชรบุรีแต่ก่อนหน้าที่คุณกฤษฎาเคยบอกนะก็คือเพราะไม่ได้ทำงานการเมืองแล้วอยากไปทำงานอย่างอื่นก็เข้าใจมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะส่วนการลาออกจากช่วยคลังและก็ระบุเหตุผลชัดเจนชัดเจนแบบนั้นนะคะคุณพีระพันธุ์ก็บอกว่าเอาจริงผมเนี่ยก็โทรไปคุยคุณกฤษฎาเหมือนกันท่านก็ยืนยันว่าท่านเนี่ยจะลาออกส่วนเหตุผลที่ท่านบอกในหนังสือก็เป็นเรื่องส่วนตัวผมเองจะไปวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่นคงไม่ได้คงไม่มีปัญหาอะไรและรวมไทยสร้างชาติยืนยันนะคะโควต้านี้ยังเป็นรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวคงหาคนแทนแต่ก็พยายามซักต่อว่ามีใครในใจหรือยังคุณพีระพันธุ์ท่านก็ยังไม่ได้ตอบนะคะต้องรีบประชุมครม.อย่างที่เห็นค่ะรอดูแล้วค่ะจะมีสักกี่รายชื่อออกมาแต่ตอนนี้ก็
ครับ ฮะ ครับ เออ ฮะ
คนที่เคยนั่งก็มีอยู่คนเดียวอะค่ะเคยที่คนที่เคยคุ้นเคยในกระทรวงการคลังอะค่ะ
โอ้โฮ อย่างที่มันอาจจะไม่ใช่กระทรวงการคลังก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ
คือถ้าจะไปแล้วเหลือสำนักเดียวเนี่ยก็คงไม่มีใครเอาตรงๆนะฮะคงไม่มีใครอยากนั่งแต่ทีนี้ถ้าเกิดจะไปช่วยกระทรวงอื่น
อืม ค่ะ อืม
คำถามคือเขาแบ่งงานกันหมดแล้วแล้วถ้าไปปุ๊บก็ต้องไปแบ่งกระทรวงไปแบ่งเอาเข้าไปครับไปแบ่งกรมไปแบ่งสำนักงานที่คนอื่นเขาดูอยู่ คนที่เคยดูอยู่ก็เหมือนเดิมอ่ะถูกดึงงานน้อยลงเขาจะพอใจไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะเอารอดูนะคะ
เอออ่ะเดี๋ยว ครับ